บทที่สาม จากเจ้านายเล็กๆสู่ยุวกษัตริย์ ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เป็นปีที่นำการเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงมาในชีวิตของครอบครัวมหิดล หรือถ้าจะให้พูดให้ถูกก็คือราชสกุลมหิดล และนำความทุกข์ความกังวลมาอย่างผู้ที่เจ้านายเล็กๆในราชสกุลนี้เคารพรักที่สุดก็คือสมเด็จย่าและแม่ หลังจากที่ได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ไม่นาน สถานการณ์ทางการเมืองก็ไม่เรียบร้อยขึ้นมา ช่วงระยะเวลาเพียงไม่ถึงหนึ่งปี ความยุ่งยากทางการเมืองได้เกิดขึ้นในเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ตลอดระยะเวลาที่มีวิกฤตทางการเมืองนี้ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพยายามวางพระองค์เป็นกลาง แต่ความสัมพันธ์ระหว่างสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับรัฐบาลก็มิได้ดีขึ้น ในวันที่ สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จไปรักษาพระเนตรที่ประเทศอังกฤษ พร้อมด้วยสมเด็จพระราชินี ทั้งนี้เพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดทางการเมือง ระหว่างที่ประทับอยู่ที่ประเทศอังกฤษ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยขัดแย้งกับรัฐบาลหลายเรื่อง ในวันที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ทรงมีราชโทรเลขถึงสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระนริศรานุวัติวงศ์ พระอิสริยยศในขณะนั้น ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ว่าทรงสมัครพระราชหฤทัยที่จะสละราชสมบัติ ในระหว่างเดือนตุลาคมถึงกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รัฐบาลพยายามหาทางประนีประนอมให้พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จกลับมาครองราชย์ในประเทศไทย ได้แต่งตั้งผู้แทนคณะหนึ่ง ประกอบด้วยเจ้าพระยาศรีธรรมาธิเบศร ประธานสภาผู้แทนราษฎร นาวาตรีหลวงธำรง นาวาสวัสดิ์ รอนอ และนายดิเรกชัยนาม ไปเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ประเทศอังกฤษ เพื่อกราบบังคมทูลชี้แจงความคิดเห็นของรัฐบาล แต่มีปัญหาขัดแย้งหลายประการที่ไม่อาจยุติลงได้ เหตุการณ์ข้างต้นนำความกระทบกระเทือนอย่างไรมาสู่ผู้ที่จะต้องไตร่ตรอง ชั่งน้ำหนักของสิ่งที่ควรทำหรือไม่ควรทำ ตัดสินว่าสิ่งใดสำคัญสำหรับประเทศชาติ สิ่งใดจำเป็นสำหรับชีวิตและอนาคตของลูก จะเห็นได้จากเอกสารชุดหนึ่ง คือจดหมายของแม่ ถึงสมเด็จพระพันวษา ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มีข่าวในหนังสือพิมพ์ประเทศต่างๆ รวมทั้งที่สวิตเซอร์แลนด์ด้วยว่า พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว จะทรงสละราชสมบัติ และว่าพระองค์เจ้าอนันทมหิดล อาจเป็นผู้สืบราชสันตติวงศ์ เขาลงด้วยว่าพระองค์เจ้าอนันทมหิดล ประทับอยู่ที่โลซาน แม่ได้เขียนถึงสมเด็จพระพันวษา เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนว่า พวกหนังสือพิมพ์ก็เที่ยวตามหาตัว ทีแรกเขาหาไม่พบ เพราะไปหาชื่อสงขลา เขาไปหาผู้ดูแลนักเรียนแกก็ไม่บอกให้ก็เลยไม่พบทีหลังมีคนถ่ายรูปมาอีกทีนี้เขาหาได้เพราะไปถามที่ออฟฟิศที่มีรายชื่อชาวต่างประเทศเขามาขอถ่ายรูปเพราะที่ลอนดอนเขาสั่งให้มาถ่าย หม่อมฉันเองก็ไม่อยากให้เขาถ่ายแต่ผลสุดท้ายก็ต้องยอมเพราะเขาบอกว่าถ้าไม่ยอมเขาอาจไปดักถ่ายนั้นเวลากลับจากโรงเรียนก็ได้แต่เขาอยากจะขออนุญาตเสียก่อน ในจดหมายลงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แม่เขียนถึงสมเด็จพระพันวษาว่า เรื่องนั้นเกี่ยวข้องกับรัชทายาทนั้นหม่อมฉันเบื่อเหลือเกินเพราะหนังสือพิมพ์ที่เมืองอังกฤษและฝรั่งเศสลงและหนังสือพิมพ์ที่นี่ก็ลงบ้างหม่อมฉันก็บอกทุกคนที่มาถามว่า นั่นเป็นรัชทายาทหรือหม่อมฉันก็ปฏิเสธเสมอ วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แม่มีจดหมายกราบทูลสมเด็จพระพันวษาว่าหลวงธำรงนาวาสวัสดิ์จะมาหาเพื่อพูดเรื่องพระองค์เจ้าอนันทมหิดล หม่อมฉันก็บอกกับพวกเขาไปว่าการรับหรือไม่รับนั้นไม่เป็นหน้าที่ของหม่อมฉันที่จะตอบแล้วแต่ใต้ฝ่าพระบาทและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหม่อมฉันมีสิทธิ์ที่จะพูดได้ก็คือสำหรับร่างกายของนันเพราะเวลานี้ร่างกายยังอ่อนแอนักและไม่ถูกกับอากาศร้อน หมอเขาแนะนำให้อยู่ที่นี่ต่อไป หลวงธำรงนาวาสวัสดิ์มาเฝ้าวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และเดินทางกลับเมืองไทยโดยเรือบินวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แม่ได้มีจดหมายไปกราบทูลสมเด็จพระพันวษาว่า เขามาพูดเรื่องรัฐบาลอยากให้นันเป็นพระเจ้าแผ่นดิน เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงลาออกจริงๆหม่อมฉันก็ได้พูดกับเขาตามที่ได้กราบทูลไป คือการจะรับหรือไม่รับต้องแล้วแต่ใต้ฝ่าพระบาทและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเขาก็เข้าใจและทราบดีและต่อไปได้พูดกันถึงเรื่องร่างกายและการศึกษาเขาเห็นว่ารัฐบาลจะไม่มีข้อขัดข้องในการที่จะอยู่ที่นี่ต่อไปหลวงธำรงดูท่าทางดีและพูดกันเข้าใจง่ายหม่อมฉันมีความรำคาญอยู่ก็คือ ถ้าทรงรับให้นันเป็นคิงดังต่อไปในเรื่องที่จะต้องยุ่งในการยศถ้าจะทรงรับแล้วหม่อมฉันขอให้รับสั่งถึงการยศอย่าให้ยุ่งมากนักขอพยายามทำเป็นคนธรรมดาให้มากที่สุดที่จะมากได้ นันได้บอกหลวงธำรงว่าไม่อยากเป็นคิงเพราะ หนึ่ง เป็นเด็ก สอง ไม่รู้จักอะไร สาม ขี้เกียจ สี่ พระเก้าอี้ นั่นเรียกว่าโทรนสูงนักแล้วนั่นก็เป็นคนหลุกหลิกเดี๋ยวจะตกลงไปพระยาพหลก็จะดุเอา ห้า เวลาไปไหนต้องกางร่มทำให้ไม่ได้แดด หก จะเดินไปไหนก็มีคนเกะกะทั้งข้างหน้าข้างหลังวิ่งไม่ได้ ข้อเหล่านี้นั้นที่คิดขึ้นเองทั้งหมดนั้นเมื่อทราบว่าหลวงธำรงจะมา พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสละราชสมบัติในวันที่สองมีนาคม สอง พันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แม่เขียนจดหมายถึงสมเด็จพระพันวษาลงวันที่ หก มีนาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ว่า หนังสือพิมพ์อังกฤษฝรั่งเศสก็ลงกันเต็มไปหมด จนถึงพวกหนังสือพิมพ์ที่นี่ก็ลงด้วยเมื่อวันจันทร์ สี่ มีนาคมพวกหนังสือพิมพ์ตั้งสี่พวกมาหาหม่อมฉันและก็ต้องพบเขาบอกว่าไม่อยู่เขาก็กลับมาอีกแต่พวกหนังสือที่นี่เขาก็เป็นคนเรียบร้อยดีเขาถามถึงว่านันที่จะเป็นคิงเหรอหม่อมฉันก็ตอบว่าเขายังไม่ทราบเรื่องอะไรเลย และเขาก็ถามถึงการเรียนแล้วว่าจะกลับเมืองไทยไหมเขาเรียบร้อยกว่าพวกหนังสือพิมพ์อเมริกันมาก ในวันที่ หก และ เจ็ด มีนาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รัฐบาลได้นำพระราชหัตถเลขาพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสละราชสมบัติขึ้นเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งสภาผู้แทนราษฎรได้รับทราบ เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสละพระราชสิทธิ์ในการแต่งตั้งผู้สืบราชสมบัติเจ้าพระยาวรพงศ์พิพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวังซึ่งเป็นผู้รักษาราชการให้เป็นไปตามกฎมนเทียนบานได้นำพระนามพระราชวงศ์ซึ่งสมควรจะเป็นผู้สืบสันตติวงศ์โดยมีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระนริศรานุวัติวงศ์ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ทรงลงนามว่าทรงตรวจถูกต้องแล้วขึ้นเสนอผู้แทนราษฎรเพื่อรับความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรพระนามพระองค์เจ้าอนันทมหิดลอยู่ในลำดับที่หนึ่งหลังจากที่ได้อภิปรายกันเป็นเวลานานสภาได้ลงมติเห็นชอบในการอัญเชิญพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอนันทมหิดลขึ้นทรงราชย์แต่วันเวลาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงสละราชสมบัติเป็นต้นไป และลงมติเห็นชอบให้ตั้งนายพันเอกพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหมื่นอนุวัฒน์จตุรนต์นายนาวาตรีพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพอาภารอนอและเจ้าพระยายมราชปั้นสุขุมเป็นคณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เนื่องจากพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่ยังทรงพระเยาว์และประทับอยู่ต่างประเทศในวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คณะรัฐมนตรีได้มีโทรเลขอัญเชิญพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอนันทมหิดลให้ขึ้นทรงราชย์ซึ่งมิได้ทรงตอบจนสมเด็จพระพันวษาได้มีรับสั่งให้มารับโดยผ่านกรมขุนชัยนาทนเรนทร วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เจ้าพระยาศรีธรรมาธิเบศรและนายดิเรกชัยนามได้มาเฝ้าและแม่ได้มีจดหมายลงวันที่ ยี่สิบ มีนาคมไปกราบทูลสมเด็จพระพันวษาหนังสือพิมพ์มารบกวนจนทนไม่ไหวแม่จึงเชิญเสด็จสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่และพระอนุชาพร้อมทั้งเจ้าพระยาศรีธรรมาธิเบศรและนายดิเรกชัยนามหลบไปที่เมืองภูเขาโกสอยู่พักหนึ่ง แต่ก็ต้องกลับโลซานในไม่ช้าเพราะรัฐบาลสวิสขอมาถวายพระพรกษัตริย์ไทยองค์ใหม่รัฐบาลไทยก็ได้ส่งหลวงสิริราชไมตรีซึ่งเป็นข้าราชการที่รับราชการอยู่ที่สถานทูตไทยที่ลอนดอนมาเป็นราชเลขานุการในพระองค์แล้วพระยาราชวังสรรทูตไทยประจำกรุงลอนดอนซึ่งเป็นทูตไทยที่สวิตเซอร์แลนด์ด้วยก็ได้มาถึงแล้วเพราะเป็นผู้ที่มีหน้าที่จัดการเข้าเฝ้าวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สอง พันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ได้มีการเช่ารถยนต์และจองห้องรับแขกพิเศษที่โรงแรมปาลาส สมเด็จพระพันวษารับสั่งถามมาว่าแม่ได้เข้าไปด้วยหรือเปล่าเวลาให้เฝ้า เมื่อแม่ตอบไปว่าไม่ได้เข้าไปเพราะเห็นว่ามีผู้นำเสด็จมาหลายคนแล้วแต่ได้พบกับเขาภายหลังเมื่อเขาถามถึงสมเด็จพระพันวษาได้ทรงมีลายพระหัตถ์ถึงแม่รับสั่งให้อยู่ด้วยเสมอไปซึ่งต่อมาแม่ก็ได้ปฏิบัติมาโดยตลอด วันที่สามเมษายนสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดแม่ได้กราบทูลสมเด็จพระพันวษาไปว่าเมื่อวันที่สองเมษายนสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดเจ้าพระยาศรีธรรมาธิเบศรและนายดิเรกชัยนามซึ่งมาอยู่โลซานตั้งสองอาทิตย์เพราะรัฐบาลให้รอรับคำสั่งอยู่ที่นี่เพิ่งไปจากโลซาน ทั้งสองคนนี้ได้มาที่บ้านนี้หลายครั้งหม่อมฉันรู้สึกว่ามีความตั้งใจดีกันทั้งสองเมื่อก่อนจะไปจากโลซานสามวันได้รับโทรเลขจากผู้สำเร็จราชการและรัฐบาลอยากให้นันกลับเมืองไทยชั่วคราว ในเวลาหน้าหนาวในราวเดือนพฤศจิกายนและขอให้พระเจ้าศรีพยาพหลธรรมาธิเบศรนำความขึ้นกราบบังคมทูลเจ้าพระยาศรีธรรมาธิเบศรก็เอาโทรเลขมาให้หม่อมฉันดูและถามว่าจะอย่างไร หม่อมฉันก็ตอบว่าควรตอบไปว่าได้นำความขึ้นกราบบังคมทูลแล้วเท่านั้นเจ้าพระยาศรีธรรมาธิเบศรก็เห็นด้วย วันที่สิบเมษายนสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดไม่ได้เล่าการพูดกับเจ้าพระยาศรีธรรมาธิเบศรที่ลืมเล่าไว้เป็นดังนี้หม่อมฉันจะขอเล่าถวายถึงเรื่องเจ้าพระยาศรีธรรมาธิเบศรพูดกับหม่อมฉันเมื่อได้มาพบที่แรกหม่อมฉันจะกราบทูลไปตั้งแต่จดหมายฉบับก่อนก็ลืมไปเจ้าพระยาศรีได้รับคำสั่งจากรัฐบาลให้อยู่โลซานต่อไปจนกว่าจะได้รับคำสั่งอีกและเจ้าพระยาศรีเองไม่ทราบว่าจะให้อยู่ต่อไปทำไมแต่นึกเอาเองว่าบางทีจะให้อยู่คอยเพื่อจะเชิญนันเสด็จกลับชั่วคราวสำหรับให้ราษฎรเห็นได้ว่ามีพระเจ้าแผ่นดินจริงๆไม่ใช่แต่ชื่อหรือหลอกกันเล่น และพระเจ้าพระยาศรีก็ถามความเห็นของหม่อมฉันว่าจะเป็นอย่างไรหม่อมฉันก็ตอบว่าเรื่องนี้หม่อมฉันเห็นใจรัฐบาลแต่การกลับนั้นถ้าจะให้กลับเวลานี้ในหน้าร้อนกลัวจะทำให้นันประชวรทีเดียวเมื่อถึงเมืองไทย หม่อมฉันเห็นว่าการกลับชั่วคราวนี้เราควรจะยอมเพราะรัฐบาลก็จัดการให้กลับไปถึงหน้าหนาวและออกมาอีกก่อนหน้าร้อนสิ่งอะไรที่จะผ่อนผันได้หม่อมฉันเห็นว่าควรจะทำเขาจะได้ตามใจเราบ้างเมื่อเราต้องการให้เป็นอย่างไรและถ้าจะกลับหม่อมฉันขอให้รับสั่งแก่คณะผู้สำเร็จราชการหรือรัฐบาลถึงเรื่องการอยู่ว่าจะแยกกันไม่ได้ต้องอยู่ด้วยกันเพราะนั่นก็เป็นเด็กยังต้องการความดูแลของแม่เสมอ หม่อมฉันได้พูดกับเจ้าพระยาศรีและนายดิเรกชัยนามด้วยถึงเรื่องร่างกายและการศึกษาต่อไปทีแรกเจ้าพระยาศรีเห็นว่านันไม่ควรไปโรงเรียนให้มีครูมาสอนที่บ้านหม่อมฉันก็ตอบไปทันทีว่าหม่อมฉันเห็นตรงกันข้ามเพราะการเรียนคนเดียวจะทำให้เด็กไม่อยากเรียนเพราะไม่มีคนแข่งและไม่สนุกเลยที่ไม่ได้มีเพื่อนจะทำให้นันไม่มีความสุขที่ต้องแบกยศพระเจ้าแผ่นดินจนไม่มีเวลาจะเป็นเด็ก และพระเจ้าแผ่นดินก็จำเป็นมากที่จะต้องปะปนกับคนอื่นจะได้รู้จักนิสัยคนทั่วไปจะเป็นประโยชน์สำหรับบ้านเมืองที่มีการปกครองอย่างประชาธิปไตยเจ้าพระยาศรีก็เห็นด้วย เมื่อเจ้าพระยาศรีจะไปจากโลซานหม่อมฉันก็บอกให้เป็นที่เข้าใจอีกว่าทั้งลูกและหม่อมฉันไม่มีความต้องการยศและลาภเลยแต่การที่นันต้องรับเป็นพระเจ้าแผ่นดินก็เพราะเห็นว่าเป็นหน้าที่ต่อบ้านเมืองฉะนั้นจะทำอะไรต่อไปขอให้พูดกันดีๆอย่าบังคับและตัดอิสรภาพจนเหลือเกินและสำหรับร่างกายและการศึกษาแล้วขอให้ได้เต็มที่เวลานี้เป็นเด็กก็ขอให้เป็นเพราะเด็กพระเจ้าแผ่นดินที่ร่างกายไม่แข็งแรงและโง่ไม่เป็นสง่าสำหรับประเทศ หม่อมฉันรู้สึกว่าอันตรายภายนอกสำหรับนันคงจะมีน้อยที่หม่อมฉันวิตกอยู่ก็ถึงเรื่องที่นันจะไม่ได้มีความสุขอย่างเด็กมากและกลัวการศึกษาจะได้ไม่เต็มที่ที่หม่อมฉันไม่ใคร่กลัวอันตรายภายนอกก็เพราะว่าเราไม่ได้อยากจะเป็นแต่ต้องรับเพราะเห็นแก่บ้านเมืองที่อาจจะไม่สงบได้ สมเด็จพระพันวษาทรงพอพระทัยในการพูดโต้ตอบของแม่มากได้พบร่างลายพระหัตถ์อยู่ในซองจดหมายจากแม่ลงวันที่ สาม เมษายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ฉันต้องชมเชยสังวาลอีกครั้งหนึ่งฉลาดเป็นอัศจรรย์ใจเย็นพูดโต้ตอบงดงามอย่างน่าพิศวงกับเจ้าพระยาศรีธรรมาธิเบศรบุญของฉันมาได้ลูกสะใภ้เช่นนี้บุญของหลานที่มีแม่ที่เลิศไม่มีใครจะมาดูถูกได้ว่าเลวทราม ฉันพูดนี้ปลื้มใจด้วยเศร้าใจด้วยจนน้ำตาไหล ส่วนยุวกษัตริย์องค์ใหม่นั้นถึงแม้ว่ามองจากภายนอกจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักบ้านก็ยังเป็นบ้านเดิมโรงเรียนก็ยังเป็นโรงเรียนเดิมบริวารในระยะแรกก็เพิ่มขึ้นคนเดียวคือราชเลขาหลวงสิริราชไมตรีซึ่งก็ไม่ได้มาอยู่บ้านเดียวกันแต่เมื่อผู้สำเร็จราชการเขียนมาถึงหลวงสิริว่าจะเชิญเสด็จกลับเมืองไทยในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นั่นเองแม่ก็ไปถามหมอประจำของลูกๆตามจดหมายลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ถึงสมเด็จพระพันวษาว่าควรหรือที่จะกลับเดือนพฤศจิกายนนี้หมอก็บอกว่ายังไม่ควรเพราะว่าการที่นันมาถูกตั้งเป็นกษัตริย์ขึ้นนี้นันก็รู้สึกมากทีเดียวและนันก็เป็นเด็กเส้นประสาทอ่อนจะทนการยุ่งยุ่งที่เมืองไทยไม่ได้อาจทำให้เจ็บควรรอให้พักผ่อนจริงๆจนปีหน้าอาจทนต่อการยุ่งยุ่งเมืองไทยได้ดีกว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ข้าพเจ้าได้กราบทูลถามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าว่าทรงมีความรู้สึกอย่างไรเมื่อพระองค์อานันท์เสด็จขึ้นครองราชย์รับสั่งว่าไม่มีความรู้สึกอะไรไม่ได้มีความตื่นเต้นอะไรเป็นพิเศษทรงจำได้ว่าสององค์พี่น้องทรงเห็นว่าตลกดีที่ผู้ที่มาเฝ้าวางท่าสง่าผ่าเผยอย่างเป็นทางการเหลือเกิน วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด บริษัทเนสเล่ได้เชิญเสด็จไปที่โรงงานทำช็อกโกแลตของเขาคงคิดว่าเจ้านายเล็กๆต้องสนพระทัยแน่ในจดหมายลงวันที่ สิบหก เมษายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด แม่เขียนว่านั่นกับเล็กสนุกกันมากเพราะมีเครื่องจักรมากอะไรทุกอย่างก็มีเครื่องจักรทำพอดูเสร็จลากลับเขาก็ให้ช็อกโกแลตใส่ในหีบสวยคนละกล่องแต่ชีวิตใหม่ของทุกคนก็ไม่ได้สนุกเสมอไปจากจดหมายของแม่ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เราจะทราบได้ว่าการขึ้นครองราชย์ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลทำให้แม่มีกังวลเพียงไร การที่นันจะต้องไปเล่นละครเป็นกษัตริย์น่ะ ไม่ดีสำหรับเส้นประสาทเลยแต่เมื่อจำเป็นจริงๆก็ต้องทำการว่าการนินทาก็นำความรำคาญความน้อยใจมาให้แม่บ้างแม่ได้พูดถึงการให้พระเจ้าอยู่หัวลาออกหลายครั้งเช่นในจดหมายลงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ถ้าคนรังเกียจหม่อมฉันก็ไม่ใช่เจ้าก็ควรจะรังเกียจนันและลูกหม่อมฉันทุกองค์ถึงพ่อจะเป็นเจ้าใหญ่นายโตก็ตามลูกจะรับแต่เลือดพ่อเท่านั้นไม่ได้ต้องมีแม่อยู่ครึ่งหนึ่ง ถ้ารังเกียจกันและเห็นว่าหม่อมฉันไม่สมควรเป็นแม่กษัตริย์ก็เอาออกเสียแล้วกันก็หากษัตริย์ใหม่ที่มีแม่เป็นเจ้าด้วยจะได้สมเกียรติยศ วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด แม่เขียนว่า เมื่อคนรังเกียจหม่อมฉันว่าไม่ใช่เจ้านั้นหม่อมฉันไม่รู้สึกทุกข์ร้อนมากเสียแล้วถ้ามีคนรังเกียจกันจริงๆก็ขอให้รัฐบาลเอานันออกจากกษัตริย์เสียก็แล้วกันเพราะถึงจะรังเกียจอย่างไรหม่อมฉันก็เป็นแม่นันเปลี่ยนไม่ได้ หม่อมฉันอยากให้ใครๆเข้าใจเสียจริงๆว่าหม่อมฉันไม่อยากได้ยศศักดิ์ขึ้นชื่อว่าเป็นพระชนนีหรืออะไรเลยหม่อมฉันไม่อยากเคยได้ยศศักดิ์แต่ไหนแต่ไรแล้วที่หม่อมฉันต้องการก็คือมีโอกาสอบรมลูกให้เป็นคนดีจะได้ทำประโยชน์ให้แก่บ้านเมืองได้ หนังสือพิมพ์ไปลงว่าแม่เปลี่ยนถือศาสนาคริสเตียนในจดหมายลงวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า แม่เขียนว่า คนอยากหาเรื่องว่านันกับหม่อมฉันอยู่เสมอจะได้ทำให้คนเห็นว่าเลวไม่สมที่นันจะเป็นกษัตริย์ หม่อมฉันเบื่อเสียเหลือทนทีเดียวอย่างนี้เมืองไทยจะเจริญไปอย่างไรได้คอยแต่หาเรื่องว่ากันทำอะไรก็ไม่ดีสักอย่างเดียวคอยแต่หาผิดสิ่งที่ดีไม่มีเลยหม่อมฉันรู้สึกตัวอยู่เสมอว่าไม่สมหน้าที่แม่คิงเพราะเป็นคนธรรมดาและจะทำเป็นคนใหญ่คนโตก็ไม่เป็น ถึงกับมีคนไทยคนหนึ่งที่ผ่านมาโลซานว่าเขาให้ใส่หน้านางเอกก็มาเล่นเป็นสาวใช้และนันก็เหมือนเด็กธรรมดาหม่อมฉันจะยอมให้เป็นตุ๊กตามีเครื่องให้ไขได้ตามใจชอบไม่ได้หม่อมฉันได้เขียนหนังสือไปถวายพระองค์อาทิตย์หนึ่งฉบับแล้วถึงเรื่องการพวกนี้และบอกว่านันยินดีลาออกที่สุดที่ต้องทนอยู่ก็นึกว่าจะทำประโยชน์ได้บ้างเมื่อมาทำแต่ความเสียเกียรติยศแล้วจะมานั่งทนอยู่ทำไม หม่อมฉันรู้สึกว่าเรื่องนั้นนั้นทรงปรึกษากับสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระนริศและคณะผู้สำเร็จราชการว่าจะลาออกดีไหมถ้าลาออกจะทำความกระทบกระเทือนอะไรบ้างสำหรับหม่อมฉันเองยินดีและเต็มใจอย่างที่สุดเพราะเบื่อในการเล่นละครในเรื่องที่ไม่รู้จักจบและเป็นเรื่องที่หม่อมฉันไม่เห็นสนุก